มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับวันนี้พ่อลูกอารมณ์ดีมาเล่นน้ำครับ อากาศร้อนแห้งเลยเอาน้ำใส่อ่างมาเล่นครับ วันนี้จุฬาจะ จะจะแสดงท่าทางในอ่างน้ำเอาสักกี่ท่าดี เอาท่าแรกท่าแรกอะไรเอาท่าแรกกับท่าอะไร ท่า ขี้เกียจตะกายตึกทำยังไง
ใต้ตึก
กายตึกทำยังไง ทำยังไง <laughs> ยาว มันบ่แม่นนะมันจระเข้ฟาดหางก็นั่นเอาใหม่เอาใหม่ท่าขี้เกียจตะกายตึก เอาอย่างนี้เอาเอามือเอามือจับขอบอ่างก่อน ยกขาขึ้น มันสิหัวสากไว้ ยาว มันสิหัวสาก อ่าท่าแรกว่าอะไรเอางี้เราเรามาเล่น ตรงนี้ เอาพ่อพ่อพ่อจะโยนห่วงใส่หัวจุฬานะ มามันจะเข้าไหม หนึ่งสองสาม เข้าไหม เข้าเอาเข้าเข้าหันหันหันหน้าไปหากล้องให้กล้องดูว่ามันเข้านะจุฬาไม่ได้จับใส่เองนะพ่อโยนเข้า อ่ะเอาอยู่งี้ก่อนเอาอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงเอาเดี๋ยวก่อน เอาออกก่อน เอาออกก่อนห่วย นั่งยองๆนั่งยองๆหันหันหน้าไปใส่กล้องนั่งยองๆนั่งยองๆพ่อจะโยนห่วงไปใส่อีกทีนึงอ่ะยองยองไว้ยองยองไว้ ยองยองไว้เอาหนึ่งสองสาม เย้ลุกขึ้นลุกขึ้น ให้รู้ว่าให้ให้รู้ว่าห่วงยางเข้าอ่ะโอเค หนาวหรือยัง
ยังไม่หนาว
ยังไม่หนาวเอาอีกโอ้ยขาเกิดลูกใต้ก่อน นี่ ตีขาตีขาตีขาดีนะ จุฬาร้องอะไรร้องทำไมอืมอืมอืม ทำไมทำไม เยอะเยอะเยอะ เมนรกมวยยกละ อาจจะเข้ามา เยอะ เยอะเยอะ เอาเข้าไปเอ๊บ เยอะ โอ้โห พ่อไม่ได้ทำอะไรอ่ะอ่ะพอแล้วอ่ะ bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye bye ท่านผู้ชมเร็ว bye bye จุ๊บจุ๊บ
ยังไม่
จุ๊บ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 ด้วยจุ๊บจุ๊บ ครับ